สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรแพ็คคู่ครับ ถล่มอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ SANY SY 215C Super ACE เจอกับเบก้าครับซีรีส์500เอา โอเคครับสองเพลาสบาย จัดไปลูกพี่ อ่ะสมองเงิน JM1J โอ้น่าจะจัดแล้วคันนี้ ยูโร3ยูโรทรูพี่น้อง ขนาดฝนตกก็ยังมีฝุ่นครับนะ พี่ร็อกครับพี่ร็อก ร็อกแพ็คคู่เลย ลมอ่างเก็บน้ำก็ แม่ <laughs> คนขับรู้สึกว่าจะมาจากชัยภูมิสองคน เดินทางมาอยู่เมืองบุรีรัมย์บอกว่าโอ้ยังโสดเพิ่นว่า เอาเมียมานำบ่โอ้บ่ได้เอามาดอกหัวหน้า FC เพิ่นว่า อ่ะ ปิดประตูครับหลังจากสโมกเสร็จ ดื่มน้ำลุยต่อ SANY SY 215C Super ACE ศักดิ์กิตติวัฒน์นะครับคันนี้แล้วก็ป๋าสมชาย ตระกูลโตโอ้ นั่นครับพี่น้องเอ็นบัวอยู่ฝั่งนู้นเยอะเลย มาดูความแรงของเจ้าร็อกครับ ส่วน SANY ก็ทั้งคู่นี่น่าจะออกมา น่าจะปีกว่าแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังเปรี้ยอยู่ ระบบยังเต็ม สเปคก็บอกไปแล้วเนาะตามสไตล์ของชาติเจริญทรัพย์ราคาก็บอกไปแล้ว บอกใหม่ไหม มิตซูบิชินะครับ CM 50 40 Turbo Common Rail เตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ158 แรงม้าครับ 2,000 รอบต่อนาที K7V 125 22 ตัน แท็ก 80 เซนติเมตรนะครับ roller 8 ตัว carrier 2 ตัว หลอดไฟ LED boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ 3 แฉกคงกี 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ เงินสด 3 ล้านต้นๆสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ 0982723752 อ้าว ร็อกมาแล้วพี่นะร็อก สายจวดสายจวดพี่น้อง เอารกไม่ยอมครับ240เอ้ย195น้องโทษที FVZ โอ้แกก็ยัดเทอร์โบมาด้วยดิ โอ้มีสายเข้าด้วยวะนี่ โอ้ มากันเยอะครับ320ตัวคันนี้ ดูความแรงของ อีซูเดก้าครับ320แรงม้าคันนี้ เจอกับ SANY เอ๊ะมาอยู่ฝั่งนี้นี่ เจอแค่คันเดียวพี่น้อง อึ๊บ กลับมาคืน ปัจจุบันรถขุดก็เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น SANY นะจากแดนแผ่นดินใหญ่ SANY XCMG หรือจะเป็นหลิวกง หลิวกง Power Plus ซันทุย โอ้ ซุมไลออน แต่ก็ถือว่า SANY นั้นประสบความสำเร็จมากครับ ช่วงปี2ปีนี้ ถือว่าเป็นที่รู้จักของนักเลงรถขุดหรือว่าเซียนรถขุดกูรูรถขุดในเมืองไทยเยอะครับ แล้วก็ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ทำให้ เซียนรถขุด กับเศรษฐกิจยุคปัจจุบัน กับสภาพนะครับหรือว่า หยิบยก SANY เอามา ทำธุรกิจดินนะครับก็ ขายดิบขายดีพี่น้อง เป็นเทน้ำเทท่านะ โอ้ก็ว่ากันไป นะครับ ก็จัดว่ารถที่ ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับคืนกำไร คืนต้นทุนไวนะครับ แต่ถ้านี่เป็นรถที่ถามว่าเอ๊ SANY เขาผลิตที่ไหนนะครับประกอบที่ไหนประกอบเมืองจีนนะครับ ผลิตที่เมืองจีน หรือว่าแดนแผ่นดินใหญ่แต่ว่าเครื่องยนต์นั้น ญี่ปุ่นนะครับเครื่องยนต์ปั๊มเอวตัวเดิน โป๊ะ ส่วนสำคัญนั้น Made in Japan เอ้า พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วทวดได้นี่ น่าจะ F17 หรือเปล่าครับ จังจังจัง สองเพลาบักเอพี่น้องเอ้ย320ไม่ยอมครับ ไปโลดไปโลดหัวหน้า บีไปแล้วครับ โอ้แรงแรง <laughs> แต่ละคันก็ตกแต่งกันวางโบยกเครื่องใหม่วางเครื่องใหม่ แรงครับแรง คุณดันมาด้านนี้ โอ้แกอุ้มให้ดู FC จากชัยภูมิครับจัดให้ ตรงนี้มีติดได้ครับนะมีหนืดได้ SANY SY215C จับเอา4สูบมิซูมาใส่ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับความประหยัด เพราะว่าเชื้อเพลิงปัจจุบันก็ค่อนข้างจะสูง แต่พอคำนวณแล้วใส่ตัวนี้ก็ super save นะครับ super save เชื้อเพลิง ทำให้นักเลงรถขุดกลับมา นิยมแล้วก็บอกกันต่อครับนะประมาณนี้ นะครับ เชื้อเพลิงวันละ 3,000 นะครับประมาณนี้ครับ วันละ 3,000 อยู่หมัด โอ้ ไปมาไปมา เที่ยงแล้วพี่น้อง อีก10 นาทีจะเที่ยงนะครับ ผมก็เล่น รีวิวมา หลายคลิปครับ SANY นี่1 2 3นะครับ3รีดเต็มเลย นี่ครับดูผลงานครับ โอ้น้ำเต็มแล้วเนี่ย ลอกเสร็จน้ำเต็มเลยตรงนี้ ก็ได้น้ำให้พี่น้องอุปโภคบริโภค ในอนาคตนะครับเพราะว่าโลกนี่ โลกร้อน แล้วก็แล้งจัดนะครับแล้งจัดเราต้องทำที่เก็บน้ำเพื่อให้ คนไทยได้ใช้น้ำหรือคนภาคอีสานนะครับ พอมีน้ำทำอะไรก็ได้นะครับ ขาดอย่างอื่นขาดได้ถ้าขาดน้ำนี่ เรียบร้อยครับนะ คนเราขาดน้ำแค่7 วันนะครับปัจจุบัน5 วันก็น่าจะ ไม่รอดแล้วพี่น้องนะอันก็ ถ้ามีน้ำแล้วก็มีปลานะหาปลากินได้ แล้วก็ปลูกผักแล้วก็ ดำรงชีวิตได้ สายแบกคือกันตัวนี้ เอาพาไปเลยลูกพี่พาไปเลย โอ้โห จัดครับจัดทุกคันเลย ช่วงบ่ายไม่แน่ใจว่าฝนจะมาไหม ถ้าฝนมาก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าฝนมาก็ต้องหนีกัน แต่ว่าเป็นดินทรายครับแถวนี้เป็นดินทรายก็จะ ยังไหวอยู่ครับนะดินทรายมันเจอฝนไม่เป็นไร เอา <laughs> โอ้หัวทิ่มแล้ว <laughs> ดันแน่ๆหัวหน้า หัวมันทิ่มแล้วครับนะ ตรงหลุม หน้าไม่ได้240ครับ จัดครับจัด จัดครับป๋าจัดโอ้ แรงดีครับ ทำท่อเลสมาซะด้วย แรงทุกคันครับ ส่วนใหญ่มีแต่คนแก่ครับเลย จอดเทียบรอรับ SANY เดี๋ยวผมไปอีกมุมหนึ่ง ฝั่งนี้ฝุ่นเยอะพี่น้อง โอ้ร็อก <laughs> ร็อกโชว์สเต็ปหน่อย ป๋าโชว์สเต็ปครับอ้าวลงจ้อย แซะครับแซะดินมีหน้าที่แซะดินเลยถ้าดินเยอะ มา ผมชาติเจริญทรัพย์ memory เต็มพี่น้องเต็มเอียดเลย เดี๋ยวไปลบคลิปเก่าออกก่อน ได้ให้พี่น้องมาชมอีก หรือว่า วันหน้ามาอีก จ้วงเอาจ้วงเอาแล้วครับงานนี้ แพ็คคู่ เครื่องยนต์ ดังนิดๆครับแล้วก็ปั๊มนี่เงียบ K7V เงียบมากครับ ไม่มีเสียงร้อง โอ้ป๋าใช้ร็อกครับชูนิ้วให้ จัดเต็มเลย โอ้ โชเฟอร์ก็มาจากชัยภูมิแกอาจจะ ขับ SANY แกอาจจะยังไม่เคยขับนะ ดูเจ้าร็อกครับ เอา อันแรกไปแล้วพี่น้องสมอ โอ้ โอ้ ปีนเลยพี่ อย่าไปยอม <laughs> โอ้ ไม่ยอมติดง่ายๆครับ โอ้ โห ฝุ่นไหลกระดอกเรียกน้องเฮ้ย ไปแล้ว แพ็คคู่ เดี๋ยวไปหาแมงดาก่อนพี่น้องน่าจะมีแมงดาครับแถวนี้ แมงดาแมงกีซ่อนคือสีลายอยู่ ยามขึ้นนี้มาต่อเอา เพราะมันอยู่ใกล้น้ำครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ทีมงานปลาสมชายจัดให้ครับ ต่อห้วยแถลงเฮ้ย <laughs> ต่อ ตะปูนต่อพี่น้อง ต่อห้วยแถลงครับตะปูนต่อ แกมาใช้ SANY ก็ โด่งดังในโซเชียลเหมือนกันครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ